สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดล ภูวดล คือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าครับ มื้อนี้มาดึกๆ ครับ ตอนแรกว่าสิบ่ได้มาครับผม ตอนแรกว่าสิบ่ได้มาพักผ่อนนะครับ เพราะว่าตอนเช้าวันเสาร์ติดเตะบอลนะครับ แต่ว่าก็อดบ่ได้ครับ ก็เลยชวนทีมงานแบบเร่งด่วนครับ ออกมาตอนนี้ก็ 6 ทุ่ม ตี 1 ครับผม เข้าป่าครับ หาฮอดเช้าแล้วก็สิกลับบ้านไปเตะบอลต่อครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุยเบิ่งครับ มื้อนี้ป่าเป็นสีเงียบๆ ครับ บ่รู้ว่าเห็ดออกบ่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิพ้อเห็ดบ่ ไปครับผม ลุยเลยครับ ครับพี่น้อง พ้อแล้วครับผม ดอกแรกแล้ว นี่ครับพี่น้อง ดอกแรกครับ มีแต่ไข่ งามอยู่ครับ มันแล้ว มันแล้ว มันเด้อ ดอกแรกมาแล้วครับ ไปครับ สวยอยู่ เก็บแล้ว ดูดู อึ๊บ หายากครับเห็ดอันนี้ บ่ยาก นี่ดูครับพี่น้อง กิ้งกือกินจิเบิดแล้วบ่นี่ โอ้ย บานนะครับนี่ เกือบมาไม่ทันตัวนี้ กิ้งกือกินก่อน เอา เก็บเล็กผสมน้อยไปทีละดอกสองดอก ที่นี่ดอกเดียว แห้งโพดครับพี่น้อง ฝนบ่ตก เห็ดกะจิห่างๆ แน่ครับ คันฝนลงดีๆ นี่ โอ้ย เห็ดกะจิชุ่มๆ เห็ดกะจิออกดีครับ เห็ดห่างเลยบัดนี้ ไปครับผม ย่างหาต่อ นี่ครับพี่น้อง ส่องไม้แต่ขาขาวๆ ครับ นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ งามเลยครับ ส่องไม้ไกลเห็นแต่ขาวๆ โอ้โห ดอกงามเลยครับ ยังกินขา ครับ ดอกนึง บานแล้ว นี่อีกหนึ่งดอกครับ นี่ สองดอกครับพี่น้อง เอ้า มันแม่นสิคือเลยติ ไปครับผม หาเบิ่งนำกัน มันป่าเงียบครับ คนบ่หลายครับ ป่าเงียบๆ เห็ดกะบ่หลายปานใดครับ ห่างๆ อยู่ ก็หาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง อีกสองดอกครับ นี่ ดอกตูมเห็นบ่ครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง หนึ่งดอก แล้วก็อีกดอกหนึ่งนี่ครับ กำลังโผล่ เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ป๊าด แต่หาเห็ดมาครับ ดอกนี้งามกว่าหมู่เลยพี่น้อง งามคักงามแน่ ทั้งใหญ่ทั้งงาม สมบูรณ์บ่นี่ เดี๋ยวเบิ่งขาครับพี่น้อง อู้ย งามคักงามคัก เบิ่งครับ บ่มีหยังเจาะเลยพี่น้องเอ้ย อย่างงามเลยครับ เบิ่งครับ อู้ย งามครับพี่น้อง ป๊าด ทั้งใหญ่ทั้งงามครับ บ่มีกิ้งกือเจาะจักหน่อยเลยครับ มีฮอยผุๆ อยู่ขา ยังเจาะ อู้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดยอด งามงาม พี่น้อง เหลือจากกิ้งกือ บักหอยทากน้อยกิน เหลืออยู่ครับ หน่อยหนึ่ง มีดอกเดียวบ่ หนึ่งดอก กำลังแตกครับพี่น้อง ตะไคร้ขาวนะครับ ส่วนมากจะเป็นตะไคร้ขาวครับ เพราะว่าฝนมันบ่ตก คันฝนดีนี่ ตะไคร้เหลืองสิขึ้นครับ ฝนบ่ค่อยดีก็เป็นตะไคร้ขาวครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ย เดือดกิ้งกือครับ งามเลย ครับพี่น้อง นี่ หนึ่งดอก อู้ ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง ขายาวดีแท้ นี่ครับ ดอกน้อยๆ ครับ แต่ว่าขายาวๆ เลย นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งบานเนาะ อยู่ในอุ้มใหม่ ตะไคร้เหลืองครับ ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่เป็นแปลนเลยครับพี่น้อง มีคนมาว่าทางนี้ ออกเป็นแปลน หลายดอกเลย นี่ครับ มันบานครับ ไข่บานเป็นแปลนนี่ ดอกตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง สองดอก แสดงว่าบ่มีคนมาครับผม บานหมดอะเห็ด ครับพี่น้อง เห็ดดอกน้อยก็บาน ไข่เหลือง แสดงว่าบ่มีคนลงมาครับพี่น้อง ถ้ามีคนลงมานี่บ่เหลือครับ เห็ดออกอยู่เป็นแป้นครับ ยังเหลือตาเขาอยู่ ยังเหลือคนครับ ครับพี่น้อง ตะไคขาวกระแดง เป็นแป้นเลยครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอกครับผม ครับ กำลังแตกขี้ดิน งามเลย อีกดอกหนึ่ง ครับ โอ้ หลายดอกครับพี่น้อง ถ้าออก ถ้าบ่มีคนมาก่อนจังซี่ครับนี่ โอ้ย เห็ดตายแห้ง นี่ครับ ครับผม เหมือนเดิมครับ ใกล้ๆ กันครับ มีมาสมจังหวะครับ มีคนมา บานเลย แสดงว่ายามเว็นก็บ่มีคนเข้า เข้าบ่ฮอดมัน เขาก็สิว่าเห็ดบ่ค่อยออกครับพี่น้อง เขาก็เลยสิบ่มากัน สองดอก โอ้ หลายดอกเลยครับ มันเดียวนี่ ไปครับผม หาต่อครับ มันอยู่บ่นี่ เดือนนี้ได้หลายดอกอยู่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วครับ เบิ่งครับผม มีดอกเห็ดดอก สองดอกเลยเด้ครับ ดอกใหญ่ๆ แบบนี้ อุ้ย งามงามคัก คัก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  เห็ดบานครับ เบิ่ง เอ้ย บาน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  สุดยอด สุดยอด ดอกตูมมันครับ ดอกตูมมันนี่ ตูมน้อยๆ โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไปครับพี่น้อง พาพี่น้องออกไปหารถแล้วครับ สิแจ้งแล้ว 6 โมง ตี 5 ครึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่รถครับ นี่ครับพี่น้อง ทีมงานออกมาแล้วครับ มืดแล้ว
ปื๊ด เยอะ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  ป๊าด
เยอะหยัง
ครูออฟแม่
ได้หลายบ่ เออ ก็ได้
เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ อ๋อ
ไม่ใช่แล้วติ เออ ได้อยู่ครับ ทีมงาน ครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานก็มาครบแล้วครับ เก็บของขึ้นรถกลับบ้านนะครับ ประมาณอยู่ครับนี่ รวมๆ กันแล้ว
อันนี้เอาไปกิน
ถือว่าโอเคอยู่ครับ
คนขับมันหวาน
ไปครับพี่น้อง เก็บของกลับบ้านครับผมพี่น้อง นี่ผลงานมื้อนี้ครับผม กะหมานอยู่ครับ ย่างตำเห็ดครับ นี่ เออ มันหมานครับ เห็ดตะไคขาวครับผม ตอนนี้ก็แจ้งครับ พี่น้องเพิ่นก็มาหาเห็ดกันครับ แจ้งแล้วครับผม ว่าจะออกตี 5 ก็สิ 6 โมงแล้วครับ ฮอดบ้านเช้าพอดีแหละ ครับผมพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ช่องดล ภูวดลครับ พาพี่น้องหาอยู่หากินหาเห็ดครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ